สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel วันนี้กลับมาพบกันในช่วงเย็นนะครับ ทุกวันเลยเป็นประจำแล้วก็ 2-3 วันที่แล้วก็ห่างหายไปสำหรับ อัปเดตราคาแพะนะครับแล้วก็กิจกรรมของพี่น้องชาวแพะที่อยู่ในพื้นที่ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลย แล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมา พบกันในเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ FC ทั่วประเทศนะครับแล้วก็พี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ในจังหวัดเลยด้วยแล้วก็ ในหลายๆจังหวัดนะครับวันนี้ก็ กลับมาพบกันเช่นเคยแล้วก็ ข่าวนะครับความคืบหน้าตลาดนัดแพะอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย แล้วก็การที่ FC หรือว่าพี่น้องนะครับแฟนคลับของเราได้มีโอกาสได้ สอบถามเข้ามาว่านะครับอยากจะเข้ากลุ่ม LINE กลุ่มแพะแกะเอราวัณนะครับหรือว่ากลุ่ม LINE ทางเอราวัณนะครับเรามีคลิปย้อนหลังให้สำหรับท่านที่ โทรศัพท์มาสอบถามผมหรือว่า inbox มาสอบถามนะครับทางแชทนะครับแพะนมเมืองเลยแล้วก็ใน ทุกท่านที่อยู่ในแต่ละพื้นที่จังหวัดต่างๆที่โทรศัพท์เข้ามาติดต่อ แล้วก็ต้องการที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับมีคลิปนะครับมีคลิปที่ผมได้สัมภาษณ์น้องแอมไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ ติดตามกันได้นะครับ EP ก่อนหน้านี้เป็น EP ที่เราอัปเดตราคาแพะ แล้วก็ ไปสัมภาษณ์ณ ตลาดนัดแพะที่อำเภอเอราวัณนะครับ นัดล่าสุดนะครับซึ่ง พี่น้องเองก็ ติดตามกันนะครับแต่ว่าหลายๆท่านก็ยังเป็นสมาชิก FC หน้าใหม่นะครับที่เพิ่งติดตามเราแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปศึกษา เข้าไปสอบถามรายละเอียดเรื่องของการตั้งกลุ่มเบอร์ไลน์เบอร์ add ไลน์ กลุ่มนะครับแล้วก็เบอร์ที่ติดต่อทาง กลุ่มแพะแกะเอราวัณหรือว่าพื้นที่อำเภอ วังสะพุงนะครับพี่น้องที่อยู่โซนทางนาด้วง นะครับพี่น้องทางเชียงคานพี่น้องทางอำเภอเมืองเลย ที่ติดตามคลิปของเราก็จะทราบนะครับว่า แพะแกะเอราวัณนะครับหรือว่าหลายๆกลุ่มนะครับในจังหวัดเลยตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก4กลุ่มหลักๆนะครับซึ่ง พี่น้องก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับใน EP ต่างๆที่เรานำเสนอผ่านทาง ช่องของเรานะครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามผลงานของเรา แล้วก็ขอบคุณไปยังบ้านไอฟาร์มแพะด้วยนะครับ พ่อพันธุ์แพะบอร้อยนะครับบอเลือดสูง สายพันธุ์ดีทั้ง3สายพันธุ์นะครับแล้วก็ทั้ง ข่าวคราวเกี่ยวกับบ้านไอฟาร์มแพะที่พี่น้องสามารถที่จะติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับบ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยอำเภอวังสะพุง กานต์แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ส่วนของทาง แพะนมเมืองเลยนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามผลงานของเรานะครับในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเลยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ FC ทั่วประเทศ แล้วก็ข่าวคราวที่แจ้งให้เราได้ทราบว่าตลาดนัดในพื้นที่ไหนบ้างที่มีราคาเท่าไหร่ เราก็ได้แจ้งอัปเดตในทุกคลิปเลยนะครับ พี่น้องที่สอบถามราคาแพะนะครับเดือนล่าสุดนะครับบางคลิป เราก็ได้นำเสนอราคาแพะก่อนเดือน2เดือนที่แล้วนะครับ 2-3 เดือนที่แล้วแต่ว่าล่าสุดนั้นเราได้แจ้งราคาตามที่มีการ นัดพบกันในช่วง กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับก็ราคา แพะไม่เกิน19กิโลกรัมนะครับอยู่ที่110 บาท แล้วก็115 บาทประมาณนี้นะครับส่วน ก่อนหน้านี้นะครับที่พี่น้องทราบกันว่าราคาแพะเท่าไหร่ นะครับ3 เดือน 4 เดือนให้หลังนะครับเป็นราคาแพะที่พี่น้องสนใจกันเยอะว่าได้ราคานั้นจริงหรือเปล่านะครับราคา150 บาทนะครับก็เป็นราคาที่จริงนะครับตามที่มีทางFC พี่น้องทางเอราวัณนั้นได้คอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้หลายคลิปนะครับว่าเป็นราคาที่ทำได้จริงๆในเขตพื้นที่ทางเอราวัณแล้วก็ทางจังหวัดเลยในหลายๆส่วนของจังหวัดเลยส่วนราคาหน้าฟาร์มนะครับตามที่ผมแจ้งไปทุกคลิปนะครับอยู่ที่ประมาณ115 บาทถึง120 บาท นะครับส่วนบางจังหวัดที่บอกว่าราคาตอนนี้ไม่ถึง100นะครับบางจังหวัดบางอำเภอเท่านั้นนะครับส่วนหลักๆแล้วเนี่ยที่มีพ่อค้ามารับซื้อโดยตรงนี่ก็จะมีราคานะครับไม่น้อยกว่า100 บาทโดยรวมภาพรวมทั้งหมดนะครับทั่วประเทศก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับส่วนราคาที่แต่ละท่านคิดว่า ราคาที่ ท่านถูกกดหรือเปล่านะครับหรือว่าท่านที่ ทราบราคาแล้วไม่พอใจที่จะต้องปล่อยแพะนะครับก็ ท่านสามารถที่จะตั้งราคาแพะได้นะครับว่าอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างที่มีความเหมาะสมว่าราคาแพะจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่ท่านกำหนดได้นะครับ ส่วน แพะ และการส่งออกแพะนะครับในระดับประเทศหรือว่า แพะส่งออกต่างประเทศนะครับหรือว่าแพะที่มีความตลาดหมุนเวียนภายในประเทศนะครับซึ่งราคาก็ถือว่า มีความต่างกันพอสมควรนะครับในแต่ละพื้นที่ก็ ราคาหมายถึงราคาส่งนั้นราคาต่างประเทศอาจจะมีราคาที่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจครับว่าตอนนี้ราคา ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับสถานการณ์ที่ ตลาดนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการส่งออกนะครับก็เป็นส่งผลให้สำหรับราคาแพะในภายในประเทศเองก็ลดต่ำลงมาพอสมควรนะครับส่วนราคา ที่เราคาดว่าต้นปีหน้านะครับสำหรับเดือนมกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภาปีหน้าก็คงจะมีความกระเตื้องขึ้นนะครับจากสถานการณ์โควิดทั่วโลกก็ตอนนี้สถิติต่างๆก็ลดลงนะครับอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะแล้วก็ทั้งความเคลื่อนไหวในระดับประเทศนะครับก็คงจะมีมากขึ้นใน ตั้งแต่ต้นปีใหม่นะครับต้นปีหน้านะครับก็คือต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ติดต่อนะครับติดต่อเบอร์ผมไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับตามที่ผมแจ้งเบอร์ไปเบอร์ของแสงทองแพะนมเมืองเลยแล้วก็ ทางพี่น้องที่สามารถที่จะติดต่อมาทางแชทนะครับ ฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับทางเพจ Facebook นะครับก็ติดต่อทางช่องทางนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยได้สำหรับทางแชทนะครับส่วนพี่น้องที่ เข้ามาชมคลิปนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่FC ที่แจ้งมาแต่ละพื้นที่ว่า ท่านอยู่ในอำเภอไหนบ้าง นะครับของจังหวัดไหนบ้างแล้วก็ราคาแพะในแต่ละพื้นที่ของท่านนั้นราคาเท่าไหร่บ้างที่แจ้งเข้ามาขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับ FC ที่ยังคิดถึงกันอยู่แล้วก็ยังติดตามกันอยู่แล้วก็ยัง ให้กำลังใจกันอยู่นะครับแล้วก็แจ้ง ราคาแพะที่นู่นที่นี่ราคาเท่าไหร่ แจ้งให้เราได้รับทราบนะครับว่าจังหวัดไหนบ้างราคาเท่านี้เท่านั้นFC ในแต่ละพื้นที่นะครับที่ท่านไม่ได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปก็จะสามารถทราบได้เลยครับว่า แต่ละ จังหวัดที่ท่านอยู่นั้นมีราคาแพะเท่าไหร่บางจังหวัดนั้นเราไม่มีข้อมูลทุกจังหวัดนะครับก็อาจจะเป็น บางจังหวัดเท่านั้นที่เราสามารถที่จะทราบว่าราคาแพะ บางท่านก็อาจจะเข้าใจว่าราคาแพะจริงๆแล้ว80 90 จริงๆแล้วนะครับราคาแพะในพื้นที่ของท่านนั้นอาจจะเกินนั้นก็ได้ หรืออาจจะประมาณ110 บาทแต่ท่านเข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณสัก85 90นะครับแต่จริงๆราคาในความเคลื่อนไหวจริงๆแล้วมันเกินกว่าที่ท่านแจ้งให้เราเข้ามาด้วยซ้ำไปก็มีเยอะนะครับตามที่เราได้แจ้งได้สอบถามไปในอำเภอต่างๆของท่านที่ท่านแจ้งกันเข้ามานะครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ แต่ละอำเภอนะครับที่สามารถที่จะแจ้งข่าวเข้ามาหรือว่าแจ้งข่าวให้ FC ที่ติดตามเราได้รับทราบนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ FC ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศที่ให้กำลังใจนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel แล้วก็ทั้ง กานต์แสงทองมีเดีย FM แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทางบ้านไอฟาร์มแพะ บ้านไอฟาร์มแพะนี่อยู่ทางอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ 061ครับ418 8300นี่ติดต่อกันได้เลยสำหรับบ้านไอฟาร์มแพะในเรื่องของปัญหาการเลี้ยงแพะหรือว่าให้คำแนะนำเรื่องของการเลี้ยงแพะหรือจะเป็นปัญหาอื่นๆที่ท่านต้องการที่จะไขข้อมูลนะครับไขข้อข้องใจสำหรับการเลี้ยงแพะเบื้องต้นนะครับเป็นทฤษฎีเบื้องต้นสำหรับพี่น้องที่จะเรียนรู้จากบ้านไอฟาร์มแพะได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆ FC ทั่วประเทศยังส่งกำลังใจให้กันเสมอนะครับทีมงานแสงทองมีเดียแอดเวอร์ไทซิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ